คุณยายตั้งศีลเอาไว้ว่าจะทะเลาะกับคุณตาให้น้อยลง สมัยก่อนเวลาทะเลาะกันน่ะค่ะต่างคนต่างก็เถียงกันไม่มีใครยอมใครเลยเอาเหน็บค่ะอบอ้าวร้อนไปหมดนะคะทั้งบ้านนะคะ พอคุณยายมาเรียนที่โรงเรียนของหนูคุณยายก็เลยเปลี่ยนที่ตัวของคุณยายเองฝึกจับกิเลสลดความอยาก ให้คุณยายก็จะฆ่ากิเลสที่ตัวเองบางทีก็ทำได้บางทีก็จับกิเลสไม่ทันค่ะตาก็ดีขึ้นนะคะเขาก็เห็นความภาคเพียรของเราเขาก็ไม่ไม่ไม่โต้เถียงอะไรมากค่ะต่างคนก็ต่างแบบช่วยกันทำงานค่ะ